ใครไม่เชื่อผมเชื่อ พีท ทองเจือ ลั่นวัตถุปริศนาเหนือน่านฟ้ากระบี่คือ UFO เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกรณีสมาชิกกลุ่มเครื่องบินบังคับ เห็นวัตถุปริศนาบนท้องฟ้าที่มองด้วยตาเปล่าชัดเจน ขนาดใหญ่ประมาณรถบัส มีสีดำ และเชื่อว่าสิ่งที่เห็นเป็น UFO ล่าสุดนายวีรชัย พุทธวงศ์ อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องดังกล่าวจากเฟซบุ๊กว่า ตอนนี้ถือว่ายังคงเป็น UFO เนื่องจากยังระบุไม่ได้ว่าเป็นอะไร UFO หมายถึง Unidentified Flying Object ที่แปลว่าวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ ด้านพีท ทองเจือดาราชื่อดังที่มีความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวนั้นเปิดเผยว่า ภาพดังกล่าวที่กลุ่มบินพารามอเตอร์ถ่ายภาพติดวัตถุประหลาดในท้องฟ้า ส่วนตัวมีความเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เครื่องบิน ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ ไม่ใช่นก ไม่ใช่โดรน แต่เชื่อว่าเป็นวัตถุคล้ายยานของมนุษย์ต่างดาว เพราะจากสถิติที่มีการเก็บรวบรวมในพื้นที่จังหวัดกระบี่หรือจังหวัดภูเก็ต พบว่าท้องฟ้าจุดดังกล่าวมีการถ่ายติด และบันทึกข้อมูลยานของมนุษย์ต่างดาวได้บ่อยครั้ง ฉะนั้นจึงเชื่อมั่นว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นยานของมนุษย์ต่างดาว ลักษณะทรงกลมขนาดเล็กประมาณ 6-10 เมตร แต่ยังไม่มีชื่อปรากฏและยังไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการในกลุ่มของคนที่เชื่อในเรื่องนี้ แต่ยานมนุษย์ต่างดาวที่พบเห็นได้มากที่สุดในพื้นที่ประเทศไทยคือยานชนิดทรงยาวหรือเรียกว่าซิก้า